ครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับผมมาเก็บบรรยากาศนะครับ แบบอึมครึมนะครับผมตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผม เดือนนี้ ว่าหันเนี่ยก็ตกลงมาอีกครับตกได้ตกดีเบิ่งถนนหน้าสวนเฮาครับรถแทบแล่นบ่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ แม้กระทั่งตัดหญ้าก็ยังตัดบ่ได้พี่น้องมันบ่มันบ่ได้เลยนะครับ เพราะมันบ่แล้งจักเทื่อนะครับผม นี่ เดี๋ยวสิพาย่างเลาะเบิ่งสวนหลังจากบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วครับผม ตัวนี้ก็ น้ำก็ยังลวดอยู่คือเก่าครับนี่ยานางปลูกยานางไว้นะพี่น้อง ยานางฝากขึ้นไว้ นี่ครับเป็นบ่อปลาหมอนะครับผม สามนิ้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อลวดไปอยู่ทางพุ่นก็มีนะครับผมนั่น มันลวดไปฟังนั่นไผ่ นะครับที่ผมปลูกไม้กำลังขึ้นนะครับนี่ ขึ้นไม้เบิดนะครับผมกำลังแทงขึ้นเบิดเลยนะครับที่ผมเอามาสามไม้นะครับนี่ไผ่ ต่อไปก็จะเป็นกอขึ้นคือจังซุ้มหมู่นั่นนะครับนี่บรรยากาศดีขนาดนะครับ แต่ว่าบรรยากาศบ่ดีก็ย้อนฝนตกตลอดแล้วก็ทางมันเละนะครับผมตัวนี้ นี่แหละ อยู่สวนเฮาอยู่หัวอยู่สวนร่มรื่นโพดพี่น้องแต่ว่าหญ้าหกแน่จักหน้อยนะครับ ปีนี้นะครับผม ฝนตกตลอดทั้งปีนะครับคักกว่าภาคใต้อีกพี่น้องเด้อตัวนี้ นี่ปลาหมอเฮานะครับสามนิ้วแล้วก็มี นะครับพอปนแล้วก็บักคักนะครับใหญ่เลี้ยวอยู่พี่น้องปลาหมอชุมพรเป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้องเด้อ ผมว่าเลี้ยงง่ายบ่เปลียงหัวอาหารดีนะครับ หัวอาหารน่ะให้บ่ให้ก็ได้นะครับแล้วแต่เฮาเลย ที่สำคัญมันโตเร็วนะครับปลาหมอชุมพรส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็พอได้ขายแล้วนะครับโลละหนึ่งร้อยบาทเด้อครับเด้อ จากประสบการณ์ที่ผมเคยนี่นะครับผมเลี้ยงนี่ บ่อนี่แทบบ่ได้ให้อาหารเลยนะครับแตกต่างจากปลาอย่างอื่นเลย ปลานิลปลาหยังนะครับ ให้ปลาใดก็บ่ใหญ่แต่ว่านี่เฮาโดนๆให้นะครับนี่มันตุ่มตามตุ่มตามมีแต่ปลาหมอชุมพรเฮานะครับ เนี่ย แล้วก็นี่เป็นปลาผักบุ้งนะครับนี่ ผักบุ้งนะครับนี่ แล้วก็เป็นการเลี้ยงปลาหมอนะครับปลาหมอชุมพร นี่แหละให้ให้ฝนออกฝนหยังก่อนเขาจะได้เลี้ยงอีกนะครับ นี่นี่จุ๋มมาท่าน แล้วว่างนั้นก็จะมีหอยบอกหอยเชอลงเชอรี่นะครับ นะครับบ้านสวนนะพี่น้องเด้อบ้านสวนเฮา นะครับ บักพร้าวผมกำลังออก นะครับ แซงเขาเอิ้นแซงบ่พี่น้องอยู่ต้นหนึ่งสังเกตเห็นแล้วนะครับมันมันสิออกต้นนอกออกมานะครับ เดี๋ยวให้มันนั่นก่อนกำลังสิออกนะครับปีนี้ปีปีที่สามแล้ว บักพร้าวเฮา ก็เลยอีกจักหน่อยก็ได้กินหน่วยบักพร้าวแล้วนะครับผมไม่เกินหนึ่งปีหรอก คาดว่าอีกบ่โดนต้นนี้ก็สิเป็นหน่วยให้เฮานะครับนี่ต้นนี้คิดว่านะ เนี่ยครับ เป็นโฮมเป็นเงาให้เฮาพร้อมนะครับ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งบูโคกบูป่าไปนี่นะครับพี่น้องไปเบิ่งทางพูนนะครับ เป็นป่าหน่อไม้ก่อนบ่ทันได้ไปหลายมื้อแล้ว บักพร้าว มันก็ขึ้นเรื่อยอยู่เด้ล่ะพี่น้องบักพร้าวเฮาก็ได้ปลูกไว้ก็ได้ นี่ครับธรรมชาตินะครับ ร่มรื่นนะครับผมพี่น้อง ซ้ายมือก็จะเป็นป่าผักหวานเฮานะครับนี่แป๊บเดียวคุ้มเบิดเลย พี่น้องเบิ่งเอาโลด กระเจียว น้ำท่วมเบิดครับพี่น้องเด้อแต่ว่ามันมักมักน้ำ <laughs> เบิ่งแล้ว เบิ่งบ่มีตายนะครับกระเจียวแห่งงามแห่งน้ำท่วมนะครับแห่งงามน้ำท่วมนะครับ นี่ น้ำท่วมเฮา มันเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องปีนี้มันฝนตกตลอดทั้งปีนะครับ แหมผักหวานก็น้ำท่วมเหมือนกันตัวนี้พี่น้องเบิ่ง นี่ ตาย ตกดีคักตกดีเนี่ยแม่ เผลอแป๊บเดียวเบิ่งพี่น้องเบิ่งหญ้าเผลอแป๊บเดียวนะครับ ออกจากนี่นี่สิพุละครับ เป็นสิบเป็นสิบเครื่องนะครับเครื่องตัดหญ้า ออกจากหน้าฝนมานี่ผมว่านี่ต้องลุยเลยล่ะครับ บ่ลุยบ่ได้ครับเพราะว่าปีนี้มันฝนแห้งครับ ต้องซอยกันเป็นสิบเครื่องล่ะครับนี่ในการตัดหญ้า พอแต่เฮาตัดพี่น้องเขาแต่เบิ่งต้นไม้ผมมันสิใหญ่ทันทีเลยนะครับ ตอนนี้หญ้าคุ้มอยู่นะพี่น้องพอแต่ พอแต่เฮาตัดปุ๊บนะครับในหน้าแล้งมาปุ๊บมันบ่ได้ขึ้นง่ายพี่น้องบัดทีนี้ต้นไม้เฮาค่อยเบิ่งโลดเพราะว่าตอนนี้น่ะน้ำเก็บไว้กินฮอดปีหน้าก็ยังบ่เบิดนะครับหน้าแล้ง เพีย โอ้ย เบิ่งต้นอันนี้นะลงงอกแรกแงกอยู่ ต้นไอ้ไอ้นั่นนะครับผม ต้นดอกจานนะครับผมผมปลูกไว้มุมมุมมุมสาทุก มุมมุมหัวหัวนานะครับทุกมุมหมดละ ครับอันนี้ก็ปลูกกอไผ่ไว้กันน้ำนะครับน้ำเสาะเห็นบ่ เบิ่งคอนเวิร์ต มันสิเอาออกจังใดวิธีใดนี่ คอนเวิร์ตซ้ายซ้ายถมนะครับเบิ่ง มีวิธีการแจงในพี่น้องคอนเวิร์ตซ้ายถมจังซี่ ซ้ายมาถมคอนเวิร์ตน้ำมันสิลอดป่องใดไปทีนี้ สำคัญน้ำไว้แล้วครับนี่ คอนเวิร์ต เปิดเสียหายบักหลายเลยพี่น้องเบิ่ง คอนเวิร์ตซ้ายถม มันได้แก้วิธีใดครับ น้ำมันไหลบ่ได้เด้นั่นแบบนี้ เดี๋ยวก็ขวมถนนนะครับ บ่ขวมถนนก็น้ำทะลักเข้าสวนผมแค่นั้นแหละครับบ่มีหยังหลาย อันนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่เบิดแล้วนะครับ เห็นบ่ ต้นพะยุง ใหญ่เบิดแล้วครับ พะยุงเฮาต้นแดงอู้ต้นแดงต้นนี้ใหญ่แล้วเผื่อแป๊บเดียว นะครับเบิ่ง บ่ได้ย่างมาโดนหลายจนต้นไม้ใหญ่หิจากเบิดแล้ว เพีย ไผ่ เห็นบ่พี่น้อง อือคือเลยนะครับ พุ่นมีแต่ไผ่เฮา ช้างมนกำลังขึ้นนะครับช้างมนก็คือกันนะครับเห็นบ่ ช้างมน อันนี้ก็ไผ่ ไผ่กิมซุงเฮา พยุงนี่นี่ต้นอันนี้เหลียวเหลียวมาแตะไกลครับต้นทองอุไรพี่น้องเห็นบ่ มดแดงกับมาอยู่อัตโนมัตินะครับ ขี้เหล็กบ่ทันได้ตัดออกอยู่ขี้เหล็กเขาต้องตัดให้มันสั่นนะพี่น้องเด้อ ต้องให้มันสั่นนะครับตัดลง นี่ ท่อน้ำมาฮอดนี่เบิดนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับระบบน้ำบ่ได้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 สูบเปิดเลยนะครับ เพราะว่าจังได๋ก็บ่ได้เปิดเพราะต้นไม้มันใหญ่แล้วนะครับเราบ่ได้ใส่ระบบน้ำเลยนะครับ ต้นไม้มันใหญ่ฝนตกตลอดทั้งปีต้นไม้อุ้มน้ำไว้นะครับ คือมันกินได้ตลอดทั้งปีแล้วก็มาถึงหน้าฝนมันสิวนกันเพราะต้นไม้มันหยั่งรากลึกลงไปแล้วนะครับพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วน้ำแทบบ่ต้องหดเลยครับต้นไม้เฮาใหญ่แล้วเฮาสิหดเฉพาะช่วงที่มันน้อยๆเท่านั้นนะครับ สมัยยุคแรกที่ผมเฮ็ดนะครับได้หดเบิดนะครับนี่ อันนี้สายสำนิโป้นี่เฮ็ดเกษตรใหม่ๆบ่รู้เรื่องพี่น้อง เดินน่ะเด็ดซอพี่อีนั่นทุกมื้อนี้ไม่ต้องครับมันมันใหญ่เบิดแล้ว จนมันเอเล่นะครับ ถ้าผู้ใดติดตามผมจะเห็น ตั้งแต่ผมเริ่มต้นเลยนะครับนี่ นี่ครับอีกจักหน้อยต้นไม้เฮานี่ครับใหญ่เบิดนะครับพี่น้องมายามมาหยังก็จะได้ โอ้ยปีนเล่นหมดแล้วผมว่า เนี่ยครับ ต้นแดงนะครับ พยุงต้นแดง ต้นบักม่วงต้นหยังเต็มเบิดเลยนะครับผมพี่น้อง นี่ เจอจากการเฮาปลูกนะครับแล้วบ่แม่นว่ามันเกิดเองเด้นี่ทั้งทั้งหมดทั้งมวลนี่เกิดจากการ ปลูกของมนุษย์นะครับคือเกิดจากพวกผมปลูกนะครับพี่น้องเด้อทุกต้นเลยนะครับบ่แม่นว่ามันเกิดเองจากต้นเด้อยู่ในนี่ นี่ครับเกิดจากเฮาเฮ็ดนะครับ เฮาเฮ็ดเอาภายในแค่สามถึงสี่ปีเท่านั้นนะครับก็เห็นจังซี่นะครับ นี่ เอามาหยังอีกล่ะตั้งแต่จูเอามาเลี้ยงใหม่ๆพุ่นนะครับตอนมื้อนี้หมาก็ยังยังอยู่คือเก่าอยู่เห็นบ่หมาซุมมื้อนี้ มันมาอยู่พร้อมกับสวนพอดีนะครับซุมไอ้จู บักนมสดนะครับพี่น้องเฮาเบิ่งโดนนะครับ ตัวนี้ มันย่างเข้าสวนแทบบ่ได้ครับบ่ได้ใส่บูทพอดีผมผม ผมบ่ได้ย่างเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปซุ้มปลาบักนุงบักนาวปลาผักหวานเป็นมีแต่น้ำนะครับมันมันน้ำขังเบิดเลย มื้อนี้ก็ตกเมื่อวานก็ตกยามแลงก็ตกตกแทบตลอดนะครับ วางบ่ได้นะครับนี่ แต่ว่าก็อยากเก็บบรรยากาศหรือว่า อัปเดตเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่ปลาไผ่เฮ็ดหยังอีกก็ได้นะครับขุดบ่อเลี้ยงปลายังได้เลยครับอยู่ในนี่ อยู่ในบ่อนี่ ขุดเป็นบ่อกลางนะครับเลี้ยงปลาเข็งปลาหยังได้เบิดนะครับนี่ขุดเป็นยาว ว่าถ้ามีรถแมคโครน้อยนี่ เฮ็ดขึ้นทั้งสองฝั่งนี่เข้าท่าเลยแหละพี่น้องเด้อ เพราะว่ารากไผ่มันมันยึดดินไว้แล้วนะครับผมว่ามันสิอยู่น้ำดีอยู่ดอก ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่กิมซุงเฮา ครับ กอมันบ่หลายเด้อพี่น้อง เฮาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนต้นเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ ต้นเหลืองๆเฮาต้องเอาออกเรื่อยนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิเอาไว้ตลอดเด้แล้วเฮาสิเอาจงพวกเหลือพวกต้นนี้ไว้นะครับต้นเขียวไว้จังซี่นี่ๆๆต้นที่มันขึ้นใหม่ซุมหมู่นี้เฮาก็ต้องเอาไปใช้งานนะครับ อย่าลืมว่าไผ่กิมซุงห้าปีบ่อยู่นะครับผมการใช้งาน มอดบ่กินนะครับปวกบ่เจาะไผ่กิมซุงบ่เสียเอาไปตัดเบิ่งนะครับ เนี่ย เสาไฟผมนะครับ เอาไปเฮ็ดน่ะบ่มีนั่นบ่มีปวกเจาะบ่มีหยังครับไผ่กิมซุง บ่ต้องห่วงครับ ไปใส่เลยนี่นี่จังซี่ เอาไปเฮ็ดข้างบักทั่วบักหยังได้เบิดแล้วครับซุมมื้อนี้เฮาต้องโละโละซุมนี้ออกนะครับผม แล้วเฮาจงพวกสีเขียวขึ้นมาใหม่นี่นี่มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ คือกันกับตรงนี้แหละครับ ซุ้มน้อยๆเฮาต้องเอาออกนะครับตัวนี้ เฮาติดเหลือพวกซุ้มใหญ่ไว้นะครับตัวนี้ไผ่กิมซุงครับปลูกไว้ก็ดีนะครับเด้อ เนี่ยแปรรูปได้หลายอย่างหน่อไม้ส้มหน่อไม้นึ่ง ขายหน่อสดนะครับผม หรือว่าเฮาติเคียนไว้ก็แล้วแต่เมนูของแต่ละสวน นะครับแล้วแต่ผู้ใดถนัดแบบใดนะครับเด้อ นี่ หรือว่าสิเฮ็ดกิ่งพันธุ์ขายก็ได้ก็แล้วแต่เฮาถนัดนะครับ นี่ สวนไพฑูรย์ตอนนี้นะครับกะ กะเป็นจังซี่ล่ะหกแหน่จักหน่อยนะครับ หกแหน่แต่กะมันหน้าฝนพี่น้องมันต้องเข้าใจเฮากันนะครับ นี่ นี่ครับว่าแต่เฮาปลูกต้นไม้นะครับเดี๋ยว หญ้ามันบ่ยากดอกเฮามาตัดคราวเดียวตัดเว่ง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 ก็เบิดนั่นล่ะนี่ ป่าผักหวานผมเบิ่งมีแต่หญ้าอันแนวเดียวนี่นี่น่าเป็นตาซังคือหยังนี่ บักนาวนะครับ นุงบักนาว บักขามเปีย แล้วก็ต้นไม้เศรษฐกิจพวกยางนุงยางนามีเบิดนะครับอยู่ในนี่ผสมผสานอยู่ในนี่เบิดเลยนะครับ นี่ บักม่วง โอ้หลายครับหลายหลายหลายอย่าง ข้างหลังก็เป็นบักม่วง ก็ไม้เศรษฐกิจเฮา ทั้งสระอีกนะครับทั้งบ่อปลาอีก มันหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ ว่ามันมีแต่มีเด้ <laughs> ใต้นึงก็เป็นข่าเป็นไม้เศรษฐกิจแซมไปอีกนะครับพวกข่าขาวข่าเหลืองข่าลิง เป็นบักนาวเป็น นั่นแหละพี่น้องทุกๆอย่างนั่นแหละปลูกไว้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวฝนเหียดจักหน่อยเฮาก็จะได้ให้เขามาตัดหญ้านะครับจักสองสามคน นะครับมื้อนึงก็เกียบเลี้ยวพุ่นละถ้าสองสามคนนะครับ แกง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 ลงแกงลงมันก็กลายเป็นปุ๋ยให้ให้ต้นไม้เฮาไปอีกนะครับ ตัวนี้ ตัดบ่ยากครับพี่น้องเพราะว่ามันมีฮอยตัดเก่าเฮาอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือบ่ได้ตัดแล้วนะครับพวกมันนี่ นี่ตัดแป๊บเดียวก็แล้วนี่ตัดแกงแกงยางหาต้นไม้อันที่ว่ามันเป็น ต้นลำห่างจังซี่ล่ะครับ ก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆพัฒนาไปพี่น้องเด้อทุกคนนั่นแหละเฮ็ดสวนเกษตรบ่แม่นว่ามื้อเดียวสิได้เด้ต้องใช้เวลาต้องใช้ความขยันนะครับ นะครับแต่ก็ต้องใช้ทุนพร้อมนะครับเด้อเฮาต้องใช้ทุนแต่ว่าทุนผู้ใดก็ ผู้ใดที่เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย สิใช้เงินน้อยก็ได้นะครับก็คือทยอยปลูกสะสมไปเรื่อยๆได้ ได้มีพันหนึ่งก็ซื้อต้นไม้นะครับพันหนึ่งซื้อเบี้ยพันหนึ่งจังซี่นะครับ ทุกอย่างเฮาต้องได้ซื้อเขานะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เพาะเอาเองนะครับเด้อ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องนะครับค่อยๆเฮ็ดไปก็ได้ถ้าผู้ใดบ่มีทุน มีฮ้อนแต่ว่านี่แหละครับ ไผ่ผมก็ซื้อมากอละห้าสิบบาทนะครับยุคแรกห้าสิบกอเป็นเงินเท่าใดพี่น้องอันนี้ก็ ไอ้นี่รู้สึกว่าประมาณต้นละร้อยให้เท่าใดครับต้นบักม่วงนี่แหละต้นบักม่วงผักหวานต้นละสิบบาทนะครับแปลอยู่บ้านหมอ สระบุรีนะครับผมกับชัยภูมิก็เป็นผักหวานพันธุ์เดียวกันคือเก่ามาจากแหล่งเดียวกันคือเก่า ต้นยางนาต้นละห้าบาทนะครับผมที่ผมซื้อมา ยางนาต้นมะฮอกกานีต้นนุ่นต้นนี่นะครับก็บ่ได้ว่าแพงดอกเพราะว่าผมไปเอาแรงเขาเลยนะครับ อยู่ที่ชุมแพนะครับทางไป ไอ้ เขาผานุเข้านะครับเต็มเลยครับเป็นร้อยล้านผมอยู่หั่นพี่น้องไปเอารถ นะครับดีกว่าเขามาแต่ว่าถ้าเขาซื้อบ่หลายก็บ่ต้องไปดอกแต่ว่าคันผู้ใดสวนใหญ่ซื้อหลายแนะนำให้ไปซื้ออยู่พุ่นนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดซื้อน้อย ซื้อนำหมู่บ้านเขาก็ได้ครับเพราะว่ามันต้นทุนจะได้ต่ำ นะครับแต่ขี่รถไปก็เติมน้ำมันหลายแต่ผู้ใดอยู่ไกลนะครับ บักนาวกำลังแตกปุ่มพี่น้องเบิ่งเห็นบ่ กำลังแตกปุ่มนั่นมาบอกว่าท่านขาดคำมาอีกแล้วครับฝนเด้อบัดที่นี่ โอ้ตายตายตาย หน่อไม้เฮา นี่พี่น้อง ช่วงนี้ของฝากของต้อนถ้าผู้ใดมายามก็สิได้แต่หน่อไม้เด้อพี่น้องเด้ออย่างอื่นบ่ได้ดอก ครับเพราะว่ามัน มันส่วนมากหนานี่ที่เป็นหน่อไม้นะครับกับปูปลาแค่นั้นแหละ ปูปลาก็สิเป็นพวกปลานิลปลา ปลาตะเพียนแค่นั้นพอได้ย่างสู่กันกินนะครับ ถ้าผู้ใดมายามนะครับผม แต่ก็สินี่แหละ ผู้ใดอยากได้พันหญ้าก็เอาได้เด้อครับนี่ <laughs> หญ้าเนี่ยไปปล่อยน้าเนี่ยนี่ ครับ ประเภทความร่มรื่นลื่นนะครับบ่ต้องห่วงครับผมอยู่นี่ร่มรื่นนะครับ สุดๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝนปีนี้ครับพี่น้องทางยากลำบากเนี่ยจักหน่อยนะครับ ผมแนะนำให้พี่น้องเฮามาหน้าแล้งเอานะครับมันค่อยสิ ดีนะครับมีของฝากหลายนะครับถ้ามาหน้าแล้งแล้วก็เป็นตะยางพร้อมนะครับ แต่ว่ามาหน้าฝนมันก็เฮาบ่ค่อยได้ คนมันบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ดูแลตลอด แต่ถ้าถ้าหน้าแล้งน่ะเฮาได้ตัดหญ้าตลอดนะครับ สวนเฮาก็สิร่มรื่นตัดหญ้าตัดหญ้าปีนี้แหละครับที่ได้ตัดตัดแล้วสิแต่งกิ่งให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ เบิ่งเอารถพี่น้องเบิ่งเผลอแป๊บเดียวถ้าเฮามาตัดหญ้าปุ๊บน่ะพี่น้องคอยเบิ่งต้นไม้เฮานะครับสูงเสียดฟ้าเลยนะครับเห็นบ่ พวกต้นแดง พี่น้องอาจจะเห็นผมปลูกนะครับนี่ผมบ่ได้เว้าเล่นผมอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งตลอดนะครับนี่ นี่ต้นแดงเฮานี่มันใหญ่ขึ้นของมันเองเรื่อยๆนะครับถ้าเฮาได้ฝังลงดินแล้วนะครับ ต้นพะยุงที่ละเผลอแป๊บเดียวนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ย ต้นผักบงผักหวานจังซี่แหละพี่น้องกินจนบ่อยากบาดบ่ไหว เนี่ยเป็นอุโมงค์ไปแล้ว นะครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดเอาจังซั่นล่ะพี่น้องเด้อ จังติดตามกันคลิปหน้าต่อไปนะครับนี่ สวนไพฑูรย์นะครับก็บ่มีหยังหลายดอกก็เป็นเนี่ยครับ เกษตรกรนะครับตัวดำๆคนหนึ่งคือกันนะครับเฮ็ดเกษตรมีใจรักเกษตรเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องเฮาได้หันมาเห็นความสำคัญของการเกษตรการเกษตรเลี้ยงทุกอาชีพนะครับเด้อผมที่บอกให้นะครับบ่มีการเกษตรจังได๋สิอยู่ได้นะครับเพราะว่าต้องกินต้องใช้นะครับผมโอเคสวัสดีครับ